เออ นี่เขาว่ามุสลิมเนี่ยเขาห้ามเลี้ยงหมาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมแกไปยุ่งกับหมามันทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ได้ให้ไปเลี้ยงแบบแตะต้องคุกคีแบบนั้น
อืม
เพราะว่าในน้ำลายหมาเนี่ยมันมีเชื้อโรคมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น แล้วถ้ามันมาเลียภาชนะเราอะนะ
อืม
เราต้องล้างถึง7น้ำเลยนะ และน้ำแรกเนี่ยต้องเป็นน้ำดิน ทางที่ดีอะอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า
อ๋อเออเออเออมีเหตุผลนะแล้วงี้ถ้าสมมุติว่าข้าเนี่ยโดนหมาเลียแล้วข้าต้องเอาน้ำดินมาล้างไหม
ก็ท่านนบีบอกแค่ว่าถ้าเกิดมันมาเลียภาชนะเนี่ยก็ให้ล้างน้ำดินแต่ถ้ามันมาเลียคนอะล้างแค่น้ำเปล่าก็พอแล้ว
อืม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 ใช่ใช่โอเคโอเค
และอีกอย่างอะนะจำให้ขึ้นใจเลยนะถ้าหมาแห้งไม่ต้องล้าง แต่ถ้าหมาเปียกขึ้นมาล้างแค่น้ำเปล่าก็พอแล้วนะ
อืมเวลาหมามาโดนเราเนี่ยนะ
อืมใช่ใช่และอีกอย่างอะนะมุสลิมคนไหนที่เอาหมามาเลี้ยงในบ้านอะนะมาลาอิกัตแห่งความเมตตาจะไม่เข้าบ้านเลยนะ
โอ้จริงเหรอ
อืม
อืมประมาณว่าถ้าเลี้ยงในบ้านนี่ก็ความจำเริญจะไม่เข้าบ้านใช่ปะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่ามุสลิมอะ สามารถเลี้ยงหมาได้นะ เอาไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนไงล่ะ
อืม
และการให้อาหารกับหมาที่หิวโหยนะเป็นสิ่งที่ควรทำเหมือนในสมัยท่านนบีมูฮัมมัดไงล่ะ
อืม
ที่มีหญิงโสเภณีคนหนึ่งอะเห็นสุนัขอยู่ที่ปากบ่อมันหิวน้ำแต่มันลงไปกินน้ำไม่ได้
อืม
นางก็เลยเอารองเท้าหนังของนางนั่นแหละตักน้ำให้หมากิน ท่านนบียังบอกอีกนะว่าการกระทำของนางในครั้งนี้ อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษในความผิดของนาง
อืม ความรู้แน่นพึกเลยเพื่อน
แม่มันก็ต้องศึกษากันหน่อยใช่ไหมล่ะ
อืม
คนมันรักสัตว์อ่ะมันก็ต้องให้รู้ลึกรู้จริงจะได้ปฏิบัติได้ถูก
อืม เนี่ยนะอิสลามเนี่ยสอนให้มีความเมตตาแต่ว่าสัตว์ที่คุกคีไม่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำร้ายมันใช่ไหม
อัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างสรรพสิ่งทุกอย่าง
อืม
ถ้าเราทำดีกับมันนะมันจะเป็นพยานให้กับเราในวันพิพากษาเลยนะ
โอ้โหเพื่อนพูดแบบเนี้ยนะ ข้าเนี่ยอยากจะไปเอาแมวจรเนี่ยมาเลี้ยงสักวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เลยดีกว่า
นายเลี้ยงได้สบายอยู่แล้วล่ะนายไม่ได้อยู่หอนี่แต่ดูให้ดีๆนะไม่ใช่ว่าไปเอาแมวข้างถนนที่เขามีเจ้าของมาเลี้ยงนะนั่นก็กลายเป็นขโมยไปว่ะ
อืม อืมไปหาแมวมาเลี้ยงดีกว่า
เออ